สวัสดีครับ พบกับช่อง Nut ch นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาตัดโซ่นะครับ การตัดโซ่นะครับก็ตัดที่ตรงล็อกข้อที่สองนะครับ เพื่อจะเป็นการต่อกับกิ๊บต่อโซ่นะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าตัดตรงนี้มันจะใส่กิ๊บไม่ได้ครับ ก็ใช้สเตอร์นะครับ มาหนุนเพื่อให้ เหล็กท่อนนี้นะครับ มัน เลื่อนออกไม่โดนพื้นนะครับ เอาไว้รองไว้นะครับ วางบนแท่นประหารเลยนะครับ ใช้ค้อนทุบตรงหมุดมันนะครับ ทุบแรงๆนะครับ ถ้าทุบ ไม่ออกนะครับ ทุบเท่านี้ ก็ถือว่าแรงแต่ก็ไม่ออกนะครับ แล้วก็จะทำให้ ยิ่งหัวหมุดบานนะครับ ก็จะทำให้ หลุดออกยากนะครับ หัวหมุดตรงนี้ ยิ่งตอก น้อยครั้งเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ หัวหมุดตรงนี้ โซ่เป็นของ ดี ไอ ดี นะครับ ถือว่าแข็งแรงมาก เนี่ยนะครับ หัว หมุดตรงนี้ก็ ลงไปแล้วนะครับ จะเรียบกับพื้นแล้วมันก็จะดันออกมาด้านหลังนี้นะครับ ก็ ใช้ หัวตะปูสังกะสีนะครับ ไม่ใช่ครับ ตะปูตีปูนนะครับ ประคองไว้อย่างนี้แล้วก็ตีลงไปนะครับ ให้หมุดมัน จมลงไปอีกนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ด้านแหลมเลยนะครับ ถ้ามันลงไปนิดนึงแล้วก็ใช้ด้านแหลม ตีลงไปเลย ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันตราย เนื่องจากตะปู ตีปูนมันใหญ่เกินจะเข้ารูตัวนี้ได้ครับ ผมก็ หา อะไรก็ได้นะครับที่สามารถจิ้มผ่านรูนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ดันออกมาแล้ว แค่นี้ก็ เป็น อันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไปต่อกับ กิ๊บต่อโซ่ได้นะครับ จะเป็นหัวแบบนี้ สามารถ ประยุกต์ทำเองได้นะครับ ก็จะได้ไม่เสียค่าช่างครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ